สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะมาตามต่อแนวทางเลขสายบน ให้พี่น้อง FC ครับผมครับงวดว่าหันพ่อกับเข่าบนเต็มๆครับพี่น้องเนาะ ครับ วิ่งบนห้าจับคู่ศูนย์ห้าครับผมครับ ก็คือเลขของพอ FC สระบุรีเด้อครับผม ครับคลิปแรกที่พอให้เก่ามาเชียร์ลงก็คือเลข เด่นบนล่างก่อนครับพี่น้องครับผม พอบ่ท่านได้มาแยกครับ คลิปนี้พอก็จะมาแยกแล้วมาจับคู่ให้เด้อครับผม ครับพอให้แปดกับเก้า ไว้ก่อนครับพี่น้องครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขจับคู่ของพอ FC สระบุรีครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพอ FC สระบุรีครับอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งให้ดีกับเลขของพอครับผม พ่อครับ
ฮัลโหล
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับกอบมาเชียร์
ครับ อัน คลิปนี้ก็จะมาจับคู่ให้ลูกบ่ครับผม
ครับจับจับครูจับครูก็จับครูแล้วล่ะ
ครับ ครับแยกบนล่างให้ครับผมบัดนี้
อยากอยากบนราง
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้เลขไอ้ ไอ้มาบ่บ่จับกันออกนั่นคือ วันนี้พ่อก็ เป็นกระบนเด้อบ่บ่เกี่ยวกับรางเด้อ บอกบอกพี่เนี่ย
อ๋อ ที่พ่อให้คลิปแรกคือศูนย์เจ็ดสี่
จ้า เดี๋ยวคนที่
บ
นั่นคนที่เขาใจผิด
บนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
เออตัวบนอย่างเดียวมันมันไปพ่วงล่างบ่ได้
บน บนอย่างเดียวเด้อครับผมที่ไม่จับคู่กันครับ
เออแล้วก็ งวดก้อนโอ้เรียกศูนย์หาพอเสียงว่าตามขึ้นส่วนไปเนี่ยบ่ฝันมิดจริงๆเลย
<laughs>
มันมันดังบ่นี่มันเสียงพอคือ หลังยังวะ ชัดปะ
ก็ได้อยู่ครับผม
เนี่ย
พอบ่ค่อยได้ยินบ่
ได้ยิน
อ๋อครับผม เป็น อ่าพ่อฟังได้อยู่ครับผม เสียงก็บ่ถึงกับดังปานใด
แล้วก็ไอ้ที่ที่ที่บ่ได้ไป ไปซื้อสองตัวบนทุนหานั่น คือมีหลักร้อยมันใจหลักร้อยเนี่ยแปดเห็นปะ
ครับ
พอพอปล่อยไปแปดเจ็ดห้าแปดเก้าห้า วันนี้พอมาซื้อในในนี่ ซื้อส่วนทั้งนอกนี่ แปดศูนย์ห้าเนี่ย ก็มั่นใจว่าที่ออกนะครับ
อืม
ก็ก็สิบ่เอาสองตัวนะเพราะว่ามันได้น้อย
อ๋อครับผม หลักร้อย
หลักร้อยบ่เข้าเอางวดนี้มัน เขาเด่น
ครับผม เด่นบ
เด่นเก้า
เด่นบน
เป็นบนเก้า
เก้าครับผม
จับคู่จับคู่
จับคู่
หกเก้า
หกเก้า
สองเก้า
สองเก้า
สามเก้า
สามเก้า
เออแล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เออ
ครับ
แล้วก็กันสามเก้า
กันสามเก้า ครับผม
มาแล้วก็ลักลอยมาใส่เอา เอาวงไว้ วงไว้สองตัว หกเก้ากับสองเก้า
หกเก้ากับสองเก้า ครับ
เขาเรียกเก้าตัวนี้มันมาจากหางวดก้อนหางวดก้อนมันเป็นมันเป็น มันเป็นหลักหน่วยเห็นว่า
ครับผม
มาจากสูตรนั้นมาจากสูตรสูตรหางวดก้อนนั่นน่ะ วิ่งหาบนงวดก้อนนั่น
ครับ
แล้วก็ สามตัว
สามตัว
สามตัวเอาหลักร้อยเก้าตัวเก้าน่ะแปด แปดงวดก้อนนั้นวัออกมันต้องออกงวดนี้
ครับผม
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
แล้วก็หลักร้อยขอผลมากก็มี เก้า หกเก้า
เก้าหกเก้า
แปดหกเก้า
แปดหกเก้าตัวเก้าครับ
แต่เขาเก้าตัวเก้าเสีย
ครับผม
เออเก้าไหมเก้าหกเก้าเขาเรียกว่า
ครับผม
แปดหกเก้าแล้วก็
เก้าสองเก้า
แล้วก็ตัวตัวตัวรองลงมากกับเก้าสองเก้า
ครับผม
แปดสองเก้า
ครับ
มาแต่ว่า
หมดแล้วพอสี่หาง
เออเออแล้วก็ วงกับ
เดี๋ยวได้พอท
มีมี
ทวนทวนเลขสองตัวไหมนะครับผม หกเก้า
หกเก้า
สองเก้า
อ่า เออ
แล้วก็สามเก้าบ่ครับ
สาม สามเก้า
แล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า กันกันกัน สองกันสามเก้า
โอ้กันสองเก้าก็คือตก
สามไหมกันสามเก้าไหม
สามเก้าครับผม อ๋อตัวกันก็คือตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ครับผม
ตัวกันตัวที่สามไอ้หนึ่งเนี่ยเป็นตัวร่องไว้
ครับผม
หนึ่งเก้าอ่ะนะ
โอเค ครับผม บัดนี้ก็
เออแล้วก็ไปล่าง
เลขล่างครับผม
เลขล่างเด่นเจ็ด
เจ็ดครับผม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
วงไปที่เจ็ดสองก็เจ็ดห้า
เจ็ดสองกับเจ็ดห้าครับผม
เออพวกนั้นตัวกันตัวร่อง
ครับ
เดี๋ยวเจ็ดสี่ซ้ำไหน
นี่แหละครับผม
ต้องเมืองลายเขาน้ำบงวัน
ครับ
มันใจอยู่เด้มันใจครับอยู่เด้เนี่ย คำสนานเด้
ครับผม ลองเบิ่งครับผม
เออลองมึง
โอ้แต่ว่าเลขหกเก่านี่ดังแห้งแล้วเด้พ่อ
ฮะ
เลขดังหกเก่านี่ดังแห้งครับเจ้า
ดังจริง
เออ
ดังกันดังกันดังขึ้นมาที่ผู้ออกเขาก็เล่นตัวร่องเอา
เออครับผม
เล่นตัวร่องก็สิมีสองเก้า
ครับ
สาม สามเก้านี่ละกันไว้ตัวตัวที่กันนี่สำคัญ
ครับผม ครับ เก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่งเก้านี่นะครับผม เลขพอมีเท่านี้เด้อครับผม
เออ มีตัวนี้ละบนล่างกับมีตัวข้างละสี่ตัว
ครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายพอจะมาคัดเน้นให้คือยัง หมวดว่างหันแล้วครับผม
มันงวดงวดงวดที่แล้วนะ
ครับ
ศูนย์หาพอว่าโทษย่ำอยู่พอกระยานว่าโอ้ยโทษย่ำปันเส้นยีวีพอกระยานว่าก็เริ่มประกาศโทษเย็ดยัง เยอะจับโทรศัพท์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่หนึ่งนี่สิประกาศโทษ
โอ้ โทรมาโหลดพอครับผม
คันโทษมาคันโทษมาย่ำนี่ เอฟซีเพิ่นสิได้อยู่ต่ำๆก็ต้องบ่ต้อง
แน่นอนเลย
ต้องได้ระหว่างสามสี่คนนี่เพราะว่าคิดว่าเด้
ครับตรงได้แล้วครับพ่อ
ศูนย์ห้า เออเพราะว่าพอมักคักเนาะ
โทรมาย้ำอีกเลยพ่อ ครับจากวันที่สิบสี่สิบห้าครับผม
เออ เออโทรไปย้ำอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่นมันก่อน
ครับผม ครับ
พิจารณาไปอีกมันก่อน
ครับ
อ่ามีซ้ำนี่เด้อ
ว่าหกเก่า ครับพ่อ ครับ
เออ
หกเก่ามาเชียร์กะ ขอบคุณพ่อ เอฟ ซี สระบุรีเด้อครับผม ครับ
ครับขอเอฟซีทุกท่านโชคดีโชคดีเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งครับพ่อ
เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้
ครับ เช่นกันครับพ่อ สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ พ่อกะให้เด่นบนเก่าเด้อครับพี่น้องพ่อ เอฟ ซี สระบุรีครับ จับคู่หกเก้าครับพี่น้องเนาะเลขตัวนี้ก็ เต็มช่องเก่ามาเชียร์แล้วครับผมจึงได้ก็ขอให้มากครับพี่น้องเนาะหกเก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าครับผมครับ ส่วนเลขสามตัวบนก็จะมีแปดหกเก้าแปดสองเก้า เก้าหกเก้าเก้าสองเก้าครับผมครับ พ่อก็จะมาบอกเลยครับผมว่าคลิปแรกที่ให้ไปคือเลขไม่มาด้วยกันศูนย์เจ็ดสี่นั่น เฉพาะบนเด้อครับพี่น้องครับผมล่างไม่เกี่ยวครับพี่น้องเนาะเพราะว่าล่างพอจับ มีเจ็ดสี่อยู่ครับผมครับเด่นล่างเจ็ดครับผม เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเน้นเจ็ดสองและเจ็ดห้าครับผมครับ เอาพิจารณาเบิ่งพอกับมันใจทั้งบนทั้งล่างครับผมงวดนี้ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับผมในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบหก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ